ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเออมาแชร์ รายการที่จะนำเอาเรื่องราวดีๆ น่าสนใจมีความรู้มาแชร์ให้กันและกันฟังนะครับ ย้อนกลับไปนิดนึงครับเพื่อนๆ ในตอนที่แล้วผมได้นำเรื่องราวของกระบี่โกเจียน กระบี่ที่มีอายุมากกว่า 2,500 ปี ของอารยธรรมจีนโบราณมาแชร์เพื่อนๆฟังกัน แล้วในวันนี้ครับเราขยับกันไปทางตะวันออกสักเล็กน้อย นั่นก็คือประเทศญี่ปุ่นนั่นเอง ส่วนเรื่องราวที่จะนำมาเล่านั้นคือเรื่องอะไรไปฟังกันเลยครับ เพื่อนๆ น่าจะทราบกันดีครับว่าประเทศญี่ปุ่นนั้นเป็นประเทศที่ขึ้นชื่อในเรื่องของงานฝีมือกันมากๆ โดยเฉพาะในเรื่องของความปราณีตและความละเอียดอ่อน และในวันนี้ครับผมก็จะนำเอาเรื่องราวของงานฝีมือประเภทหนึ่งที่ทั่วโลกยกย่องให้ว่าญี่ปุ่นเนี่ยเป็นอันดับหนึ่ง นั่นก็คือ ดาบญี่ปุ่นนั่นเองครับ และชื่อของดาบญี่ปุ่นที่เราจะนำมาแชร์ให้เพื่อนๆฟังในวันนี้ นั่นก็คือดาบญี่ปุ่นที่มีชื่อว่าฮอนโจมาซามุเนะ และดาบฮอนโจมาซามุเนะที่เราจะมาแชร์ในวันนี้นะครับ เป็นดาบคาตานะที่รัฐบาลญี่ปุ่นรับรองว่าเป็นสมบัติของชาติ แต่ดาบนั้นได้หายสาบสูญไปอย่างเป็นปริศนา เรามาลองฟังเรื่องราวที่น่าสนใจของดาบเล่มนี้กันเลยดีกว่าครับ ก่อนที่ผมจะพาเพื่อนๆ ไปทำความรู้จักกับดาบเล่มนี้ ผมอยากจะแชร์เรื่องราวของช่างผู้ตีดาบที่ให้กำเนิดดาบเล่มนี้กันเสียก่อน ในช่วงศตวรรษที่ 13 ครับ รัฐบาลโชกุนคามาคุระ ผู้ปกครองญี่ปุ่นในสมัยนั้น ต้องพบกับปัญหาที่หนักหนาสาหัส เพราะว่าต้องรับมือจากการบุกรุกของชาวมองโก โดยการบุกรุกของชาวมองโกครั้งนี้นะครับ เป็นการบัญชาการของกุบไลขาด และกุบไลขาดคือใคร ผมอยากจะแชร์สักนิดนึง กุบไลขาดนะครับ คือกษัตริย์ชาวมองโกที่สามารถบุกยึดจีนได้สำเร็จ และตั้งราชวงศ์หยวนมาปกครองจีนนั่นเอง ในระหว่างสงครามมองโกกับญี่ปุ่นครั้งนั้นนะครับ นักรบญี่ปุ่นหรือนักรบซามูไรเนี่ยจะต้องพบกับปัญหาที่ร้ายแรง เนื่องจากดาบของพวกเขาไม่สามารถเจาะเกราะเหล็กหนาของชาวมองโกได้ แถมยังแตกหักอีกด้วยซ้ำ และเพื่อแก้ปัญหานั้นครับ รัฐบาลโชกุนคามาคุระได้เข้าปรึกษากับปรมาจารย์นักตีดาบ โกโรนิวโดะมาซามุเนะ ถ้าผมอ่านชื่อผิดต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับ จากนี้ไปผมขอเรียกช่างตีดาบผู้นี้สั้นๆว่ามาซามุเนะนะครับ มาซามุเนะออกแบบดาบรูปแบบใหม่ ที่มีเป้าหมายในการฟันและแทงทะลุเกราะหนาของชาวมองโกได้โดยไม่แตกหัก นายช่างมาซามุเนะครับ จึงพัฒนาเทคนิคการตีดาบที่ไม่เคยมีใครทำมาก่อน โดยใช้เหล็กที่มีคาร์บอนสูงครับ มาตีให้ร้อนและตัดทับเป็นทบๆ จนมีชั้นของเหล็กทับซ้อนกันมากกว่า 30,000 ชั้น เพื่อที่จะนำมาทำเป็นคมดาบ แล้วใช้เหล็กกล้าที่มีคุณสมบัติยืดหยุ่นกว่ามาทำเป็นสันดาบ และทำให้ดาบเย็นตัวในน้ำโดยใช้เทคนิคพิเศษทำให้ดาบนั้นมีคุณสมบัติที่คม แข็งแกร่ง แต่มีความยืดหยุ่น เวลาดาบเจอเกราะที่หนาครับ ก็สามารถแทงและฟันทะลุเกราะได้โดยไม่แตกหัก เทคนิคนี้ของนายช่างมาซามุเนะนะครับ โด่งดังและได้รับการสืบทอดจนมาถึงปัจจุบัน หลังจากผ่านเหตุการณ์ที่ชาวมองโกบุกรุกญี่ปุ่นนั้นผ่านไป ปรมาจารย์ช่างตีดาบมาซามุเนะก็ได้ตีดาบเลื่องชื่อขึ้นมาอีกมากมายครับ และดาบที่มีชื่อเสียงที่สุดในกลุ่มนั้นก็คือดาบฮอนโจมาซามุเนะ ดาบฮอนโจมาซามุเนะได้สลักชื่อในประวัติศาสตร์ครั้งแรก หลังจากถูกตีขึ้นมาถึง 300 ปี นั่นคือในช่วงศตวรรษที่ 16 โดยนายพลฮอนโจชิเกนากะต้องรับการบุกจากศัตรูที่ใช้ดาบสำนักมาซามุเนะ ซึ่งในขณะนั้นดาบมาซามุเนะเล่มนี้ยังไม่ได้มีชื่อเฉพาะแต่อย่างใด และผลจากการรบครั้งนั้น ผู้ชนะก็คือนายพลฮอนโจชิเกนากะ นายพลฮอนโจชิเกนากะจึงรับดาบมาซามุเนะนั้นเป็นสิ่งสงคราม และดาบนั้นก็ได้รับสมญานามใหม่ก็คือ ดาบฮอนโจมาซามุเนะ หลังจากสงครามครั้งนั้น นายพลฮอนโจชิเกนากะได้รับคำสั่งให้ไปดูแลปราสาทฟูชิมิ แต่ด้วยการขัดสนทางการเงิน นายพลฮอนโจชิเกนากะจำต้องยอมขายดาบเล่มนี้เพื่อแลกกับเหรียญทองจำนวนหนึ่ง หลังจากวันนั้นดาบฮอนโจมาซามุเนะก็กลายเป็นสัญลักษณ์แห่งอำนาจ และถูกใช้เป็นของบรรณาการ ส่งต่อกันขึ้นไปเป็นทอดๆ จนผู้ครอบครองคนต่อไปก็คือไดเมียวที่มีนามว่าโตกุกาวะอิเอยาสึ และหลังจากนั้นครับ โตกุกาวะอิเอยาสึพร้อมดาบคู่กายฮอนโจมาซามุเนะ ก็ทำสงครามรวบรวมญี่ปุ่นจนกระทั่งปีค.ศ. 1603 โตกุกาวะอิเอยาสึก็สามารถรวบรวมอำนาจการปกครองญี่ปุ่นได้สำเร็จ และสถาปนาตัวเองเป็นโชกุนที่มีอำนาจเหนือองค์จักรพรรดิณเวลานั้น ตระกูลโตกุกาวะส่งต่ออำนาจและดาบฮอนโจมาซามุเนะกันรุ่นต่อรุ่นมานานกว่า 250 ปี จนถึงปีค.ศ. 1868 ตระกูลโตกุกาวะก็เสื่อมอำนาจลง แต่สุดยอดดาบอย่างฮอนโจมาซามุเนะก็ยังสืบทอดต่อกันมาภายในตระกูลกันรุ่นต่อรุ่น และในปี 1939 ณ กรุงโตเกียวเมืองหลวงในปัจจุบัน ทางรัฐบาลญี่ปุ่นก็จัดให้ดาบเล่มนี้เป็นสมบัติของชาติญี่ปุ่นที่มีอายุมากกว่า 700 ปี หลังจากนั้นเพียง 3 ปีครับเพื่อนๆ ในปีค.ศ. 1941 ญี่ปุ่นได้เข้าร่วมสงครามโลกครั้งที่ 2 อย่างเป็นทางการ หลังจากทำการบุกสายฟ้าแลบที่อ่าวเพิร์ลฮาร์เบอร์เกาะฮาวาย จะบอกเพื่อนๆว่าในส่วนนี้เคยถูกสร้างเป็นหนังชื่อ Pearl Harbor ที่นำแสดงโดยเบน เอฟเฟล็ก และหนังเข้าฉายในปี 2001 ที่ผ่านมา ผมอยากจะแชร์เกร็ดความรู้ทางประวัติศาสตร์สักเล็กน้อยครับเพื่อนๆ โดยในระหว่างสงครามโลกครั้งที่ 2 นายทหารญี่ปุ่นที่มียศจ่าสิบเอกขึ้นไปทุกคน จะได้รับดาบคาตานะประจำตัว ซึ่งดาบคาตานะเหล่านี้ถูกสร้างโดยวิธีทางอุตสาหกรรม ไม่ใช่โดยนายช่างยอดฝีมือ เพราะต้องใช้จำนวนมาก โดยดาบคาตานะที่ผลิตโดยวิธีทางอุตสาหกรรมนั้น คาดว่าผลิตมาถึง 2 ล้านเล่ม แต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตามครับเพื่อนๆ ดาบคาตานะก็กลายเป็นสัญลักษณ์บ่งบอกถึงลำดับยศขั้นของทหารญี่ปุ่นในสงครามโลกครั้งที่ 2 และผลของสงครามก็เป็นอย่างที่เรารู้กันนะครับ หลังจากที่อเมริกาได้ทิ้งระเบิดนิวเคลียร์ที่ชื่อ Little Boy และ Fat Man ลงที่เมืองฮิโรชิมาและนางาซากิ เพียงจากนั้น 6 วัน พระจักรพรรดิของญี่ปุ่นก็ประกาศยอมแพ้ในวันที่ 15 สิงหาคม 1945 และหลังจากญี่ปุ่นแพ้สงคราม อเมริกาเข้ามาควบคุมญี่ปุ่น โดยผู้ที่เข้ามาควบคุมก็คือนายพลระดับตำนานของอเมริกา นายพลระดับ 5 ดาว นายพลดักลาส แม็กอาเธอร์ นายพลดักลาสได้สั่งปลดอาวุธกองกำลังญี่ปุ่น และวางแผนจำกัดหลายอย่าง เพื่อไม่ให้ญี่ปุ่นมีศักยภาพที่จะทำสงครามในอนาคตได้ นายพลดักลาส แม็กอาเธอร์ สั่งทำลายเรือรบนับร้อยลำ เครื่องบินนับพันลำ รวมถึงสั่งยึดและทำลายดาบประจำตัวนายทหารญี่ปุ่น ไม่ใช่เพราะมันเป็นอาวุธที่จะมาก่อสงครามได้ใหม่ แต่เพราะมันเป็นสัญลักษณ์ของอำนาจ สัญลักษณ์ของเกียรติยศและการต่อสู้ของชาวญี่ปุ่น ฉะนั้นการสั่งยึดดาบคาตานะครั้งนี้ เป็นการกระทำทางจิตวิทยา เพื่อไม่ให้ชาวญี่ปุ่นเกิดคิดที่จะต่อต้าน โดยคำสั่งยึดและทำลายดาบคาตานะของนายพลแม็กอาเธอร์ ไม่ได้หมายถึงการยึดดาบจากนายทหารญี่ปุ่นเพียงอย่างเดียวนะครับ มันรวมถึงการยึดดาบจากชาวบ้าน หรือบุคคลธรรมดาที่ครอบครองดาบคาตานะ แม้ว่าดาบนั้นจะเป็นสมบัติประจำตระกูลตกทอดกันมา หรือจะเป็นดาบที่ไม่ได้มีความหมายอะไรเลย ก็ต้องส่งมอบให้แก่ทางสหรัฐ และดาบฮอนโจมาซามุเนะก็ไม่ได้รับการยกเว้นแต่อย่างใด ในช่วงก่อนคริสต์มาส ปีค.ศ. 1945 โตกุกาวะ อิเอมาสะ ผู้นำตระกูลโตกุกาวะในตอนนั้น ก็ได้นำดาบคาตานะทั้ง 15 เล่ม รวมถึงดาบฮอนโจมาซามุเนะ มาส่งมอบที่สถานีตำรวจเมจิโร่ และจากบันทึกที่ถูกเปิดเผยผู้ที่มารับดาบทั้ง 15 เล่มนั้นก็คือ นายทหารอเมริกายศจ่าสิบเอก โคบี้ไบมอร์ กองพลทหารม้าที่ 7 และสำหรับจ่าสิบเอกโคบี้ไบมอร์ ที่ต้องรวบรวมดาบไปที่คลังอากาบาเนะ ซึ่งเป็นคลังเดียวที่จะถูกตรวจสอบความสำคัญของดาบ โดยคณะกรรมการก่อนที่จะนำไปทำลาย ทำให้ดาบที่มีชื่อเสียง และดาบที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์กว่า 5,000 เล่ม ยังคงถูกเก็บรักษาไว้ แต่เป็นที่น่าแปลกใจมาก เพราะคณะกรรมการกลับไม่พบดาบฮอนโจมาซามุเนะ จึงเป็นไปได้ว่ามันอาจจะโดนส่งเข้าเตาหลอม หรือจ่าสิบเอกโคบี้ไบมอร์อาจจะเก็บไว้เอง แล้วหลังจากนั้นก็เกิดคำถามว่า ตัวจ่าสิบเอกโคบี้ไบมอร์นั้นคือใคร ในบันทึกของทหารม้ากองพลที่ 7 ก็ได้ถูกทำลายไปเพราะบันทึกของทหารระดับยศต่ำไม่ได้มีความสำคัญอะไร เราจึงไม่อาจทราบชะตากรรมหรือที่อยู่ปัจจุบันของดาบฮอนโจมาซามุเนะได้เลย ทำให้การบันทึกในประวัติศาสตร์ผู้ที่ถือครองดาบฮอนโจมาซามุเนะผู้สุดท้ายนั้นก็คือโตกุกาวะอิเอมาสะ และสุดท้ายนี้ครับเป็นความจริงที่ว่าดาบฮอนโจมาซามุเนะนั้นถูกตีขึ้นโดยบรมครูช่างตีดาบแห่งยุคสมัยโกโร่นิวโดะมาซามุเนะ และมันก็ได้พิสูจน์ตัวเองในสนามรบมาหลายร้อยปี จนกลายเป็นตัวแทนของสัญลักษณ์แห่งอำนาจอันยิ่งใหญ่ รวมถึงเป็นสมบัติประจำชาติญี่ปุ่น และแม้ตัวดาบจะหายไปเหลือเพียงชื่อเสียง แต่มันยังคงถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ต่อไป แล้วก็จบไปแล้วครับสำหรับประวัติของดาบฮอนโจมาซามุเนะครับ หากเพื่อนๆชื่นชอบและสนใจ ผมอยากจะแนะนำให้เพื่อนไปเที่ยวที่ประเทศญี่ปุ่นครับ ที่กรุงโตเกียวเลยครับ มีพิพิธภัณฑ์ดาบญี่ปุ่นอยู่ ไปง่ายๆครับ นั่งรถไฟฟ้าสาย JR ลงที่สถานีริวโคกุ เดินต่ออีกเพียง 500 เมตร ตัวผมนั้นได้มีโอกาสไปเที่ยวที่นั่น1รอบครับ ต้องบอกเลยครับว่าเพลินมากๆ ติดอยู่ปัญหาเดียวเลยครับ อ่านภาษาญี่ปุ่นไม่ออก เพราะมันเป็นภาษาญี่ปุ่นไปหมดเลยครับอ๋อและอีกอย่างหนึ่งครับ เขาห้ามถ่ายรูปนะครับ ผมไม่เลยไม่มีภาพมาแชร์ให้เพื่อนๆดูกันเลย และขอขอบคุณเพื่อนๆมากครับที่รับฟังกันมาถึงตอนจบ หากข้อมูลที่ผมได้นำมาแชร์ผิดพลาดอะไรไปต้องขออภัยด้วยนะครับ แต่ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะ และในตอนหน้าของเออมาแชร์ครับ ผมจะเอาเรื่องราวสนุกสนานอะไรมาแชร์นั้น ฝากเพื่อนๆติดตามกันด้วยนะครับ อ้ออย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ